พอแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาอีกคลิปหนึ่งครับมาวันนี้นะครับสองพ่อลูก
จับมือ
วันนี้เราจะมาย้าย ต้นกล้า
ปลูกทานตะวัน
ทานตะวันนะครับมาน้องออมยกมายกได้ไหม อิงยกมา
หนู
ยกด้วยกันยกด้วยกัน วางลงนี่นะครับ
วาง
อันนี้คือเราเพาะตั้งนานนะคะ
อันนี้เราเพาะไว้แล้วนะครับตัวนี้มันสูงแล้วนี่ครับ
แต่
ออมนั่งลงก่อนออม เดี๋ยวเราจะเอาต้นกล้านี้นะครับย้ายลงในนี่นะครับ
ต้นหญ้าน้อย
กระถาง 5 นิ้วนะครับนี่เราย้ายตรงนี้นะครับ
โดนบุ้ง
ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะย้ายลงนี่นะครับ ในกระถาง5 นิ้วนะครับ จากต้นกล้าที่เราเพาะไว้ ตอนนี้รากเขาเดินแล้ว มี มันเกิดแค่3 สายพันธุ์นะครับ นี่รากทะลุ ถาดเพาะแล้วนะครับ มาขั้นตอนแรก เราจะต้องมาเตรียม ดินก่อนเตรียมดินก่อนเตรียมดินก่อนมา
ทานตะวัน โอเค
เอาต้นกล้าไว้นี่ก่อนมา
ต่อไปเราจะมาปลูกทานตะวันนะคะ
อีก ค่ะ คว่ำลงไปเลย
คว่ำเลยค่ะ
ถอยก่อนเด้อถอยก่อนเด้อออมเห็นไหมมองเห็นไหมดิน ไม่เห็นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยับมานี่ก็ได้ อีกขยับมานี่ตึ๊บ จะได้มองเห็นดินนะครับ นี่ดินของเรา ดินที่เราทำเองนะครับ เป็นดินปลูก นี่นะครับ ดินปลูกของเรานะครับ
ดินที่เราพรวนนะ
นี่ดินของเราปลูก ปึ๊บนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ดินเราปลูก
ว้าว
ก็สนใจ
มันมาเท่าไหร่เลยอ่ะ
ทดลองใช้ได้นะครับ นี่ดินปลูกเรา ดินมีชัยนะครับ
โอ้ย
เราชื่อให้ชื่อว่าดินมีชัย
โอ้หมดดินควายเลย
<laughs>
ดินเป็นก้อนเลยนะคะ
ดินเป็นก้อนเลยนะครับเราก็จะย้ายลงในกระถางแล้วนะครับนี่
โอ้โหดีนะคะ
แล้วเราจะต้องพรวนให้เข้ากันก่อน
ควรให้เข้ากันขยี้เข้ากัน
ดินเป็นก้อนเลยนะคะ นี่เลย
เราจะปลูกเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เป็นการสาธิต ดินเราเนี่ยก็คือเราหมักไว้แล้วนะครับ มันใช้ได้เลยนะ
เราจะเอากระบอก
เอาคนละอันเอาคนละอัน ไม่ต้องเอากระดินมาไกล เอาคนละอันค่ะโอ้
นี่เหรอ
ค่ะ เราก็ขยำดินก่อนค่ะ ให้มันเข้ากันก่อน
นี่
แต่ดินเรามันก็หมักไว้แล้วล่ะใช้ได้แล้ว นะครับ อันนี้ เราจะปลูกพันธุ์ชมดอกก่อนนะครับ ชมดอกจะเป็น
โอ้ ยมือดำเลย
ไม่เป็นไรเขาไปล้างออก ชมดอกจะ
เราจะไปล้างที่ล้างจานนะ
เดี๋ยวค่อยล้างค่ะ ปลูกให้เสร็จก่อนค่ะ ผักปลูกทานตะวันชมดอกนะครับ ชมดอกก็คือจะเป็นต้นใหญ่ต้นสูง เราจะย้ายลงกระถางก่อน เอาดินใส่ออก เอาดินใส่เลย
นี่ใจแล้ว
ใส่เลย เราไม่มีของตักนะ เอามือนี่แหละ ลุยๆเลยนะครับลูกทุ่ง
ช้อน
ของตักที่มันเป็นพวกปลูกอย่างนี้ ไม่ต้องกดไม่ต้องกดพอละ เอามาใส่ยัง จะให้ปลูกคนละต้นคนละกระถางก่อนไม่ต้องแรงอิงมันจะแน่นเกิน รดน้ำก็ได้ละไม่ต้องเขย่ามัน
พ่อ ไม่อยากชอบ
ช้อนมาตั้งช้อนมาตัก เสร็จไปวันนี้เสร็จไปวันนี้
เจ็ด
ใส่เลยอ้าว
กระเด็นกระดอนเลย
ใส่เลยอ้าวไม่เป็นไร
กระเด็นกระดอนเลย
พี่อิงปลูกก่อนดีกว่าอ่ะ พี่อิงปลูกก่อนอ่ะพี่อิงแหวกดิแหวก ต้นกล้าลงเนี่ยนะครับต้นแรก นี่นะครับโอ้โหรากเดินดีมากเลยครับ รากทะลุแล้วนะครับ เอาแหวกใหญ่ๆเลยดูดิเห็นไหมรากตุ้มรากมันใหญ่แหวกใหญ่เลย ลึกๆเราต้องเอาดินมาถึงนี่นะ ถึงใบเลี้ยงนี่เลยนะเดี๋ยวตรงก้านตัวเนี้ยจะมีรากแตกมาทีหลัง เราก็จะได้
อ่ะ
ตัวที่อีก ตัวที่หาอาหารให้เราได้เยอะ อ่ะปล่อย เลือกนี่เห็นไหมให้มันได้ประมาณนี้ ดินกบไปใบเลี้ยงอย่าให้มันเสียหาย น้องออมได้ยังเอาใส่ให้มันเต็มใส่มันเหมือนพี่อิงให้มันเต็ม
โอเค
นี่นะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ใส่ตักใส่เร็วมันจะนาน เสร็จแล้วพี่อิงเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะเขียนชื่อไว้นะครับ เราเขียนชื่อไว้ก่อน
รดน้ำได้ไหม
รดน้ำด้วยเราเขียนชื่อก่อนนะครับวันนี้เราจะมีป้ายเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับ เป็นชมดอกนะครับ ชื่อพันธุ์ชมดอก ที่1 8 6 8พันธุ์ต้นกล้านี้นะครับเราเพาะไว้วันที่1 สิงหานะครับ ก็เอาตั้งแต่วันที่1เลยนะครับ เสียบไว้ เสียบให้เรารู้ให้เราเห็น ออมไม่เสร็จหรอกวันนี้เพราะว่า ใส่เข้าไป อ้าวแหวกปลูก แหวกแหวกปลูกแหวกไม่ต้องเคาะแหวกแหวกกันเลย แหวกฉีดเยอะ
โอ้ย
นี่แหวกไปนี้แหวกไปนี้ เสียบเข้าไปเลยให้มันถึง ข้างล่างถึงใบเลี้ยงเลย
พ่อเราอยากทำอีกอ่ะ
นี่นะครับของออมเสร็จแล้วนะครับ เขียนชื่อไว้นะครับ แต่มันจะหลงกันมันมี3สายพันธุ์เขียนชื่อไว้ด้วย
วันไหนของใครเหรอ
เอาน้ำมาฉีด นี่แล้วครับของออมเสร็จแล้ว
โอเค
เดี๋ยวชมก่อนนะให้ชมก่อน นี่นะครับ ชมดอก มาออมมาฉีดน้ำ ของตัวเอง
แล้วจะไปดู
ครับ เอาฉีดน้ำค่ะ อ้าวฉีด
พ่อหนูอยากทำอีกต้น
เอาฉีดใกล้แท้ น้ำอิงอยู่ไหนมา โอเคพอ
แต่ก่อนเรา
เอามาชม
หนูจะทำ
เคย ดี
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้โชว์ยิงถือไว้โชว์ นี่นะครับสองต้นแล้วนะครับคนละต้นปลูกแล้วนะครับที่เหลือตัวนี้ นะครับ ก็จะมีพันเตี้ย อันนี้พันเตี้ยนะครับ แล้วก็เป็นตะวันแดงนะครับ เป็นดอกสีแดงๆ แล้วก็ต่อไปเราก็จะปลูกให้เสร็จหมดนี่เลยนะครับเนาะ น้องออมอิงได้แล้วคนละหนึ่งต้น
สวย
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เนาะเดี๋ยวเอาวางลง ขอลาทุกท่านไปก่อน
ส
ขอบคุณครับที่มาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคอยดูต้นโตเนาะมีดอกแล้วเป็นไงเนาะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวดูต้นพริกอันนั้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราติดตามพริกด้วยนะครับ